สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหน
บิ๊กซี 101
อุ้ยวันนี้ อันนี้คือแขกรับเชิญของเราใน EP นี้นะ มาต้าเป็นแขกรับเชิญด้วย เป็นช่วงที่ หนึ่งวันฉันกับเธอท่องไว้หนึ่งวันฉันกับเธอ
หนึ่งวันฉันกับเธอ
เลิศมาก เราอยู่ที่ไหน
สองรอบแล้วนะ
กูถามอยู่ที่ไหนกูไม่ได้ถามว่าช่วงไหน
อยู่หมวดเครื่องเขียน
มันก็จะโจทย์คำถามกูไหม
ไม่ไม่ไม่
ไหน
ที่บิ๊กซี
เอาไว้
ก็สองรอบ
ไม่ได้สองรอบ
มึงเขียนกับกล้องปะ
สองรอบเหรอ
เขียนกล้องไหมกลับไปดูวิดีโอที่บอกสองรอบ
มึงกลับไปดูนะมึงกลับไปดู
กลับไปดูใหม่ดิ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหน
บิ๊กซี 101
อุ้ยวันนี้ อัน
กลับไปดูใหม่
เออนั่นแหละเอาเลย เล่นบ้านบอลมาสนามไปไหนแล้ว
บ้านบอลวาซาน
เฮียพ่อแห้งเราอยู่มอซีเล่นบ้านบอล
กูตัวเล็กๆเอง
เราจะไปกิน KFC กันค่ะ
ไปเสร็จแล้วไปพาซ่า
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไหม
ไปค่ะ
เสร็จแล้วไปพาซ่ากันต่อนะคะ
ไป หรือว่าจะไปกิน KFC อยู่พลาซ่า
เออ นั่นดิ ไปพาซ่าดีกว่า
มันต่างกันไหม
ฮะ
มันต่างกันไหม
มันก็ไม่ต่างกันนะพี่ KFC
อันนั้นมันต้นฉบับเลยนะมึงที่แรกของร้อยเอ็ดเลยนะมึง
อะไรนะ
นี่มันมีร้านน้ำอยู่ใกล้ๆด้วย
ใช่
เออไป
ไป
ปะ
กลับไปรถ
เอ้ยอะไรของพวกมึงวะเฮ้ย
ต่อไปนะคะเราจะไปพลาซ่าค่ะ
พลาซ่า โพ
ว้าไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีทำไม
เราจะไปกิน KFC นะคะ
ไปเลย
เข้าไปไหม ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
พาซ่าร้อยเอ็ด
อยู่ใน KFC นะคะตอนนี้เรามากิน KFC นะคะแล้วก็สามีนะคะไปรอนะคะ ขณะนี้เราก็มาถ่ายมาแล้วนะคะมาแล้วไปเอาน้ำค่ะทุกคนค่ะเอามาเอาแก้วมา เขาบอกว่าเติมน้ำไม่อั้นค่ะ มิ้น ทำไป
อย่าเดี๋ยวมึงจะแฉอะไรกู
ไม่ได้ ไปค่ะ นะคะเราก็จะไปเอา น้ำจิ้มนะคะ อ่ะถือ
ว้า
ไป
พูดมาตั้งนานไม่ได้กดถ่ายโกรธแม่
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหนึ่งวันฉันกับเธอ
เฮ้ยช่วยกันขายของชอบกูไม่มีคนดูเลยมึง
เดี๋ยวก็มีมาเยอะเองมึง
กูไม่เอาดีกว่า
แต่ว่าคนดูอ่ะ400 บาท400 กว่าบาทมีเท่านี้จริงเหรอ400จะ5
ต่อไปเลย โอเค แล้วเราก็วาร์ปมาที่
บิ๊กซี
บิ๊กซีแล้ว เล่าประสบการณ์ชีวิตหน่อยค่ะ
เกือบตายค่ะ
เพราะอะไรคะ
ตัดหน้ารถค่ะตัดหน้ารถค่ะ3 รอบค่ะ
อีกรอบนึงเกือบเป็นตกครั้ง
มึงกั้นใจซื้อเอาดิ
ตกของตกของ
เออตกคอโอ๊ย อันนี้เราไปชั้นบนเราจะไปซื้ออะไร
ไปซื้ออุปกรณ์การเรียน
กูเห็นมึงดูตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้ว
แต่ว่ามันยังไม่ได้ไงคะ
โอเคไปซื้ออุปกรณ์การเรียนกันเลยเดี๋ยวไปดูว่าอินี่มันจะได้อะไรบ้าง
กัดใจซื้อ กัดใจ
อาแสง
ตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงเครื่องเล่นค่ะ และ อันนี้ค่ะ
หนูไม่ขึ้นก็อย่าพยายาม
มันเรียกว่าดัมเบลใช่ไหม
อ่อนค่ะ อ่อน
ไม่
โอ้ยแล้วมึงถือตรงนี้อะไรกับหัว
ดัมเบลดัมเบล ก็นำผา
ขากูด้วย
ดัมเบลพุ่มไมนินก็จะทามินนะคะ
ถ้ากูยกขึ้นล่ะ
ถ้ามึงยกขึ้นเหรอ
มึงก็ไม่ได้อะไร ใช่ไหมกูว่าละตัวจะยกเป็นอย่าง
กูให้ปากกาแท่งหนึ่ง
กูว่าปากกาทางนึงก็เอา อันไหน
เอาอัน นี้
น่ะ
ใช่ โอ้ทุกคนมันยกเบามาก แล้วอันนั้นล่ะ
ยกไม่ขึ้นแน่ ขอบใจ ถ้ามือกูหักกูไม่มีแรงสองกูจะโทษมึง
กูขอโทษไปยกอันสีฟ้าอันใหญ่ๆสีฟ้า
เออ โอ๊ย
สีฟ้าอันใหญ่ๆ
ไปเออมา
ไปค่ะ
ถ้ามึงจะเอาก่อนยังไงเนี่ย ไม่ได้
ทุกคนมินยกได้ เดี๋ยวเปียวจะลองยกบ้าง
เราจะมันอยู่ข้างล่าง
มา กูจะลองยกบ้าง
มา เดี๋ยวแป๊บนึง
ขนาดนี้เลย
มึงขี้โกงกูมึงให้กูยกอันนี้ มึงยกอันนั้น ยกอันนั้นแหละเออ เอ้ยเอาว่าเอาว่า นี่มานี่มานี่ เพื่อนมาเนี่ย อันนี้มึงให้กูยกอันนี้
นี่นะคะ
เออ
ถามว่าเมื่อกี้
เออแข็งแรงถ้าเป็นติมาต้านะไม่รอด
โอ๊ยเบาๆเอง ไปค่ะไปปากกาค่ะ
ไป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 ดูปากกา
ไม่จับกล้องดีๆ
จับก่อนดีๆกูก็มือให้ตัว
ทุกคนคะเราได้ของมาเยอะแยะเลยค่ะหนึ่งอันนี้
เออเดี๋ยวเราจะบอกว่าของขวัญวันเกิดอีนี่มันให้อะไรเราบ้างนะคะ
โอ้ยยังไม่ได้ให้ของขวัญวันเกิดมึงเลย
เออมึงยังไม่ให้ของขวัญวันเกิดกูเลย
เอ้ยเดี๋ยวให้